สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องการดั้มซิ่งครับ มา2-3 ชั่วโมงแล้วครับเพิ่งได้ นี่ครับเพิ่งได้ถ่ายนะครับ ว่า ได้ชาร์จแมคโครเพิ่งทำเสร็จนะครับ วันนี้เรามาเกาะ วันนี้เรามาอยู่ใกล้ๆเลยครับ มันมีหลายช่องอยู่ครับนน ตะตุง โอ้ดำกรีน แซมวิ่ง โอ้หลายช่องอยู่นะครับ มิมล้อเหล็ก หลายช่องอยู่ครับ โอ้นอนนาเฮลปรอไปแล้วนะครับ ผมมาตั้งแต่3 โมงอ่ะนี่4 โมง จะ5 โมงแล้วนะพี่น้อง วันนี้วิ่งทั้งหมด16 คันนะครับ วันนี้รถมารุมทุนหนึ่งครับ16 คันครับ เดี๋ยวผมจะนับเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะนับเลยนะครับว่ามีกี่คัน ทั้งหมด16 คันครับ โอ้ตะตุงมานี่แหละครับพี่น้องตะตุงเดินมาตามขีด6 ล้อเลยครับ บ่อนี้เริ่มเป็นรูปร่าง โอ้ พอรถแมคโครซ่อมเสร็จนะครับดูรถหกล้อมาลงมาเต็มเลยครับพี่น้อง มาตกหนักที่แมคโครนะครับแมคโครขุดไม่ทันเลยครับ เพราะรถหกล้อมันเยอะนะครับ ตั้ง16 คัน วันนี้คือชุลมุนมากอะดูอะ โอ้ ทั้งขาขึ้นทั้งขาลงมาเลยครับพี่น้อง มี3 ช่องนะที่ลงไปบ่อ น้ำกรีน มิมล้อเหล็กแซมวิ่งลงไปในบ่อแล้วนะครับ มีอยู่6ช่องอ่ะ ยูทูบเบอร์นะครับ วันนี้ยูทูบเบอร์เยอะรถก็เยอะนะพี่น้อง <laughs> ดูมาทักทายแล้ว3คน3ช่อง3คน3ช่องนะครับ นั่น เนี่ย3 4 5 5ช่องนะครับ6ช่องของผมนะครับ7นุ่นอยู่ตรง ไอ้รถ6ล้อคอกไอ้คอกสูงนะครับมีอีกช่องหนึ่งอยู่นู่น โอ้ ยูทูบเบอร์เยอะนะครับวันนี้ แต่ถ้า ไปทำบุญหรืออะไรไป ก็ ยูทูบเบอร์ก็จะไปรวมตัวกันเยอะนะพี่น้องแต่อันนี้ก็ มาไม่เยอะเท่าไหร่นะยูทูบเบอร์เพราะว่าเขาไปทำงานของเขาด้วยเนาะ ขนาดเมื่อวานผมยังไปแกะขี้ยางเลยเมื่อวานเนี่ย ไปช่วยแกะขี้ยางมาเมื่อวาน อันนี้มีไม้แค่ปุ้งกีนะครับ ที่ตั้งอยู่นะครับโดดๆอยู่เลย เมื่อเช้าทอทงก็ไปลงทุ่งนาครับ กว่าจะขึ้นได้ก็ แต่ผมไม่รู้ว่า เขาไปเทหินคุกตรงไหนนะครับ โอ้ยลูกรังนะครับ มาถึงเห็นแต่เขาพูดกันแซวๆว่าทอทงไปลงทุ่งนาให้เขา <laughs> ลงไปดำทุ่งนาครับ โอ้สวัสดีครับเซแซม
ครับผม
โอ้ ติดตามไม่ชิดเลยครับเซแซมนี่
สงกรานต์
ตอนนี้เราลงมาข้างล่างแล้วนะพี่น้อง เมื่อกี้เราอยู่ข้างบนโน้นครับ ตอนนี้ยูทูบเบอร์มาลงมาเต็มแล้วนี่ครับ1 2 3 4 5 6 7อยู่นอนัทเฮบรอนนะครับที่นู่นครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูไกลๆนะครับนู่นใส่หมวกคลุม สีส้มครับ 3 4 5 6 7 8กับนอนัทนอนัทเฮบรอนะครับ ยูทูบเบอร์ อ๋อจะหนักจะเต็มครับวันนี้ เมื่อวานมาไม่ทันในทางเหนือๆนะครับถนนตรงโค้งก่อนจะขึ้นบ่อนะครับ ไม่ทันจริงๆครับเมื่อวานไปเกะขี้ยาง เมื่อวานเสียดายมากเมื่อวานมาไม่ทัน โอ้จอดประกบกันเลยครับสองคันนะหกล้อ โอ้สลักหลวมมากเลยครับพี่น้อง วันนี้แดดไม่ค่อยออกทำไมมันร้อนอย่างจะนี้ วันนี้อากาศไม่เต็มใจนะ ร้อนอบอ้าวมาก โอ้ไปแล้ว พี่โนนายักษ์ เหลืองอาราม โอ้น้องมะนาวเสียงถอยหนีโดเรมอน วันนี้เสียตินไม่อยู่นะครับ วันนี้เสียตินเอา แมคโครไปซ่อมนะ เจ้าส้มลายกับ คันเหลืองก็พังนะครับแมคโครอันนี้ เสียตินเขามีรถแมคโครเยอะมากครับ โอ้ย วันนี้เรามาติดเกาะชีวิต คนขับหกล้อนะครับวันนี้ โอ้ยสงสัยได้กลิ่น ควันมลพิษเยอะหรือเปล่าจามบ่อย โอ้ ลั่นเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นนะครับ ไปฝั่งขึ้นบ่อนะพี่น้อง นี่นะครับ ทางขึ้นบ่อครับพี่น้อง จะว่านะให้เสียมิม ขึ้นไป ขุดนะฮะ ฮีโน่นายักษ์เสียงเปรตเลยครับ หูอื้อหมด โอ้ให้มิมล้อเหล็กไปขุดบ้างนะครับ โอ้เจ้าล็อกกี้มา ติดๆกันเลยครับล็อกกี้สีเขียวกับสีน้ำเงินนะครับ มาแบบจัดหนักจัดเต็มมากเลยครับ คลิปนี้ โอ้รถนี้ออกมาใหม่แล้วนี่ คาดว่าน่าจะออกมาได้ประมาณ 4-5 เดือนหรือเปล่า น่าจะไม่ถึง4ยังไม่ถึง5 เดือน4 เดือนหรอกนี่น่าจะประมาณ3 เดือนได้นะนี่คันนี้ ที่มาจอดอยู่เนี่ยนะครับ กล้องอาจจะสั่นนะครับเพราะว่าลมแรง ผมว่าจะเอาขากล้องมาแต่ขี้เกียจเอามานะครับเพราะว่า ยังไงล่ะ มันถือไม่ค่อยถนัดด้วยเลยขากล้องอ่ะ เดี๋ยวอันนี้ขุดรอบข้างๆสีก็น่าจะเจาะลงไปอีกนะครับ เจาะให้เสมอไอ้ ที่มีน้ำอยู่นะครับน่าจะเจาะให้เสมอกันเลย โอ้ต่อแต้ม ทำไมน้องนนท์ได้ขึ้นไปรถ ไปกับรถ ที่ต่อแต้มล่ะ น้องนนท์น่าจะขึ้นมาเอารถตอนนี้แหละมั้ง น่าจะ ถ่ายคลิปด้วยแหละ โอ้มีรถคอกสูงนะครับ เมื่อวานมี10 ล้อมาเอาเที่ยวหนึ่งนะเมื่อวานนะ แต่เมื่อวานมาไม่ทันไอ้10 ล้อจริงๆ เมื่อวานผมเสียดายมากนะที่เมื่อวานไม่ได้มาเนี่ยเมื่อวานนะ ถ้าเมื่อวานผมได้มานะได้ช็อตเด็ดด้วยแหละตรงก่อนไอ้ โค้งก่อนจะขึ้นบ่อนะครับอู้ ยมหยาบยมหยาบ น้องนนท์มาเอารถแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องการดั้มซิ่งเยอะๆนะครับ เพื่อจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ FC บ้างนะครับ